ศุภฤกษ์ 12 สิงหา อาเศียรวาท วโรกาส เฉลิมพระชนม์ ดลสุขศรี น้อมถวายชัยมงคล ด้วยภักดี พระบรมราชชนนี พระพันปีศรีแผ่นดิน ท้าเป็นแม่ที่แผ่สุขทุกแห่งที่ พระบารมีทรงโอบเอื้อเกื้อทุกถิ่น พระเมตตาทรงแผ่สุขทุกชีวิน พระเกียรติทรงเป็นปิ่นจักรีวงศ์ ทรงเจริญพระชันษาเกษมศรี รัตนนารีสิริกิติ์พิสิฐประสงค์ ทศพิธราชธรรมทรงดำรง ดินน้ำป่าที่พระองค์ทรงเกื้อกูล ศิลปาชีพที่ทรงอนุรักษ์ ให้ประจักษ์ศาสตร์ศิลป์ไทยมิให้สูญ พระมหากรุณาธิคุณอันไพบูลย์จงเพิ่มพูนหนุนส่งทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางพันนี เดชภักดี ประมงจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานประมงจังหวัดตรัง